รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 7 ที่เรายังคงมุ่งมั่นสร้างความรู้ความเข้าใจอย่างต่อเนื่อง ทั้งเรื่องการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคมให้เข้าใจแบบง่ายๆ โดยสถาบันพระปกเกล้าค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะเราจะเห็นได้ว่าทั่วโลกมีการเฉลิมฉลองให้กับกลุ่มบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศที่เรียกกันว่า LGBTAQI+ นั่นเองค่ะโดยเขาใช้ชื่อว่า Pride Month นั่นเองเราจะเห็นว่ามีการจัดกิจกรรมโดยใช้สัญลักษณ์สีรุ้งและมีกิจกรรมหลากหลายอย่างทีเดียวเพื่อที่จะส่งเสริมความเท่าเทียมกันทางเพศหันกลับมาดูประเทศไทยของเราค่ะในวันที่ 15 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมาที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรของประเทศไทยได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ขึ้นมานะคะสืบเนื่องจากมีการรับหลักการในวาระแรกสำหรับกฎหมายเพื่อที่จะส่งเสริมความเท่าเทียมกันทางเพศทั้งหมด 4 ฉบับด้วยกันค่ะจะมี 2 ฉบับที่ถูกจับตามองเป็นพิเศษนั่นก็คือพระราชบัญญัติสมรสเท่าเทียมที่มีการนำเสนอออกมาโดยสส.พรรคก้าวไกลและอีกฉบับหนึ่งค่ะนั่นก็คือพระราชบัญญัติคู่ชีวิตที่นำเสนอโดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีคำถามเกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมคะว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยกฎหมายที่มีออกมาจะสร้างความเสมอภาคได้จริงหรือไม่เพราะอะไรนี่เป็นกฎหมายที่กว่าจะผลักดันขับเคลื่อนกันมาไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยค่ะต้องใช้เวลาเป็นระยะเวลาหลายปีแต่ถ้าเกิดว่าเราไปดูกันในรายละเอียดสำหรับร่างพระราชบัญญัติคู่ชีวิตจะเห็นได้ว่าไม่ครอบคลุมหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิทธิประโยชน์รวมถึงสวัสดิการที่คู่สมรสควรจะได้รับแล้วเราจะทำอย่างไรเพื่อที่จะให้กฎหมายที่ว่านี้เนี่ยสามารถที่จะบังคับใช้แล้วเกิดความเสมอภาคทางเพศได้จริงพักกันสักครู่ก่อนนะคะหลังจากนั้นในช่วงหน้า The Key จะมาช่วยเรา Unlock ค่ะ และในช่วงนี้นะคะเรานั่งอยู่กับ The Key ของเราแล้วค่ะสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลผู้ที่เสนอร่างพระราชบัญญัติสมรสเท่าเทียมคุณครูธัญวัฒน์ กมลวงศ์วัฒน์นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะครูธัญคะ
สวัสดีคุณนัทค่ะ
ค่ะครูธัญขาหัวใจสำคัญของกฎหมายสมรสเท่าเทียมถ้าเกิดว่าไปเทียบเคียงกันกับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เดิมเนี่ยมีความต่างกันอย่างไรบ้างตรงไหนบ้างที่ต่างกัน
จริงๆต่างกันไม่เยอะจริงๆประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่ว่าด้วยการสมรสเนี่ยนะคะผู้ชายผู้หญิงทั่วไปสมรสกันฉันใดนะคะเราก็แก้กฎหมายให้เป็นสมรสเท่าเทียมก็คือบุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศก็สมรสได้ฉันนั้นค่ะก็นั่นหมายถึงว่ามีทั้งสิทธิมีในเรื่องของสวัสดิการและที่สำคัญในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วถ้อยคำที่ใช้เหมือนต่างกันอย่างไรบ้าง
จริงๆเราใช้คำที่ครอบคลุมถึงทุกเพศนะคะ
ค่ะ
คืออย่างเช่นคำว่าชายคำว่าหญิงเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเป็นบุคคล
ค่ะ
นั่นหมายถึงคำว่าบุคคลเนี่ย มันสามารถได้อธิบายทั้งว่าบุคคลนั้นเป็นเพศหญิงบุคคลนั้นเป็นเพศชายบุคคลนั้นเป็นผู้มีความหลากหลายทางเพศก็ได้
ค่ะ
ดังนั้นนั่นหมายถึงว่าคำว่าบุคคลมันจึงเป็นการขยายสิทธิ์เดิมจากผู้ชายผู้หญิง ทั่วไปให้ ครอบคลุมถึงทุกเพศวิถีทุกอัตลักษณ์ทางเพศค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วหัวใจสำคัญของกฎหมายฉบับนี้เนี่ยมีอะไรบ้างคืออะไร
จริงๆใจความสำคัญก็คือว่าเรา ถูกพรากสิทธิ์จากในการก่อตั้งครอบครัวไป การก่อตั้งครอบครัวเป็นสิทธิมนุษยชนค่ะคุณนัทนั่นหมายถึงว่าคนเราที่เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกคนที่เราจะอยู่ร่วมกันคนที่เราจะสร้างครอบครัวแต่สิทธิ์เนี้ยที่ติดตัวเราที่ควรที่จะติดตัวเราตั้งแต่กำเนิดเนี่ยถูกรัฐพรากไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านพยายามที่จะเรียกร้องและยื่นกฎหมายสมรสเท่าเทียมนั้นเพื่อที่จะบอกว่าเราต้องการสิทธินั้นคืนมาเราไม่ได้ขอท่านแต่ท่านต้องคืนเรามา
ค่ะ ค่ะ ค่ะปฏิกิริยาในช่วงแรกๆเป็นยังไงคะ
จริงๆท่านได้ยื่นกฎหมายสมรสเท่าเทียมเมื่อปี 63 นะคะตอนนั้นก็พอเรายื่นปุ๊บก็มีอีกวันหนึ่งก็เกิดแฮชแท็ก สมรสเท่าเทียมขึ้นอันดับหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เราไม่ได้คิดมาก่อนแล้วก็ปรากฏว่าไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไปนะคะไม่ว่าจะเป็นคนบุคคลที่มีชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นกลุ่มภาคประชาสังคม NGO ก็ขึ้นแฮชแท็กสมรสเท่าเทียมนะคะก็เป็นเสียงของเขาเองนะคะเป็นเสียงของประชาชนเป็นเสียงคือความสำเร็จเนี้ยมันไม่ได้เป็นความสำเร็จของท่านเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นความสำเร็จของพวกเขามันเป็นเสียงของพวกเขาอะค่ะค่ะ
จะเท่าเทียมกันทางเพศได้ก็ถูกมองไปอีกนั่นแหละว่า แน่นอนคนที่สร้างชีวิตครอบครัวเนาะอยากมีบุตรอะ
ค่ะ
สามารถมีบุตรได้ไหมไม่ว่าจะเป็นมีบุตรเองหรือว่ากรณีของการรับบุตรบุญธรรม และรวมถึงเรื่องของมรดกด้วย
คือจริงๆในประเด็นของสมรสเท่าเทียมเนี่ยสาระเหมือนคือคุณค่าความเป็นมนุษย์เราปฏิบัติเหมือนแต่สาระต่างก็คือเราก็ต้องมีกฎหมายที่ต่างกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
อย่างเช่นผู้ชายผู้หญิงทั่วไปเนี่ยเขาสร้างครอบครัวด้วยการสืบสายโลหิต
ค่ะ
นั่นหมายถึงว่ามันก็จะมีกฎหมายที่เกี่ยวกับบทบาทบิดามารดาซึ่งแยกออกไปอยู่แล้วนะคะแต่ทีนี้กลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ก็จะเป็นในเรื่องของการอุปการะ
ค่ะ
รับเด็กมาอุปการะใช่ไหมครับมันก็จะมีกฎหมายอุปการะซึ่งมีอยู่แล้วอีกเหมือนกัน
ค่ะ
นั่นหมายถึงว่าเขาก็สามารถไปอุปการะเด็กมาสร้างครอบครัวเนี่ยในฐานะคู่สมรสได้ ใช่ไหมคะแต่ว่าคือกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศเขาสร้างครอบครัวด้วยสายสัมพันธ์ไม่ใช่การสืบสายโลหิต
อ่า
เพราะฉะนั้นนี่คือสาระที่ต่างใช่ไหมคะ
ค่ะ แล้วกับกรณีบางคู่ที่เขาอาจจะอยากทำใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์เข้ามาช่วยยกตัวอย่างเช่นทำกิฟต์ทำเด็กหลอดแก้วแบบนี้
คือทำเด็กมันก็ได้ไงคะก็คือทำเด็กหลอดแก้วสมมติว่า ฝ่ายหญิง เอาเชื้ออสุจิที่บริจาคใช่ไหมคะ
ค่ะ
มา ตั้งครรภ์เขาเป็นแม่โดยชอบธรรมอยู่แล้วอะค่ะ
ค่ะ
คือผู้หญิงทุกคนจะ มีสิทธิ์รับรองบุตรโดย กฎหมาย ทันทีอัตโนมัติทันทีเลยผู้หญิงที่คลอดบุตรเนี่ย เป็นแม่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นอีกฝ่ายหนึ่งก็รับเป็นบุตรบุญธรรมก็ได้ก็คือมันก็ไม่ได้เป็นปัญหา
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะจริงๆแล้วก็มีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกัน
อยู่แล้ว
หลายฉบับอยู่เหมือนกันที่พันๆกันอยู่นะคะอ่ะอันนี้ที่เราคุยกันในช่วงแรกเป็นกรณีที่สามารถทำได้
ค่ะ ใช่ใช่ ทำได้ค่ะ
แต่กรณีที่เป็นข้อห้ามเกี่ยวกับเรื่องของการสมรสของกฎหมายฉบับนี้มีด้วยไหมคะ
ข้อห้ามจริงๆข้อห้ามจริงๆก็ไม่มีอะไรนะคะสมรสเท่าเทียมเนาะ
อ่าใช่
คือเราให้สิทธิ์เสมอภาคกันกับชายหญิงอะค่ะ
ค่ะ
คือถ้าถามว่าข้อห้ามคือห้ามแบบไหนคือแน่นอนห้ามจดสมรสซ้อน
ค่ะ
ใช่ไหมคะอันนี้เราก็คงมันก็เท่าเทียมกับผู้ชายผู้หญิง
แล้วกรณีของพิธีแต่งงานตามศาสนาล่ะคะ
ถ้าเรื่องศาสนาแล้วท่านต้องขอชี้แจงว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับสมรสจริงๆในคณะกรรมาธิการที่ทำตอนนี้เราได้พูดคุยเรื่องนี้นะคะว่าเราจะไม่เอาศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม ค่ะ
เพราะมันเป็นความขัดแย้งมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลคืออย่างนี้ค่ะน้องนัทเวลาที่เราจะไปจดทะเบียนสมรสนะเราไปที่อำเภอ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็เจ้าหน้าที่เป็นคนจด นั่นหมายถึงว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาแต่มันเกี่ยวกับรัฐให้สิทธิ์กับประชาชนทุกเพศ
อ่า
ใช่ไหมแต่ทีนี้ ในพิธีกรรมศาสนาเราไม่ได้เรียกว่า marriage
ค่ะ
เราไม่ได้เรียกว่าสมรสเราเรียกพิธีแต่งงาน wedding
อ๋อ
ถือว่าเป็นคนละเรื่องกัน
ค่ะ
ถูกไหมคะนั่นหมายถึงว่า คนที่ไปทำพิธีแต่งงานจะไม่มาจดทะเบียนสมรสก็ได้แต่รัฐก็จะไม่รับรองสิทธิ์คุณนะ
ค่ะ
คนที่จะไปจดทะเบียนสมรสก็ไม่จำเป็นต้องทำพิธีกรรม
ค่ะ
ทางศาสนาเพราะฉะนั้นสองเรื่องนี้เราต้องแยกกัน
ค่ะอันนี้ก็ชัดเจนเมื่อสักครู่นี้ครูทันบอกไว้ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่กฎหมายสมรสเท่าเทียมเนาะเพราะในช่วงเวลากลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาก็มีการนำเสนอกฎหมายอีกฉบับหนึ่งกฎหมายคู่ชีวิตเอาเข้าจริงๆกฎหมายสองฉบับนี้อะไรบ้างที่ต่างกัน
ชัดเจน ค่ะ ศักดิ์ศรีค่ะ
ศักดิ์ศรี
ถูกต้องมันเหมือนว่าถ้าชายหญิงสมรสได้กลุ่ม LGBT ก็ต้องสมรสได้ถูกไหมคะ
ค่ะ
คือคำว่าสมรส มันไม่ได้สะกดเหมือนกับคู่ชีวิตมันต่างกัน marriage กับคู่ชีวิตไม่เหมือนกันในศักดิ์ศรีคำก็ไม่เหมือนกันแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ทำไม กลุ่มการสมรสถึงให้สิทธิ์เพียงแค่ผู้ชายผู้หญิงทั่วไปเท่านั้นทำไม LGBT ถึงไม่ได้ก็เราต้องการศักดิ์ศรีของคู่สมรสเราต้องการสถานะกฎหมายในฐานะคู่สมรส
ค่ะ อ่า
ถูกไหมฮะคู่ชีวิตคือคำก็สะกดต่างแล้วฐานะ สถานะทางกฎหมายก็คือคู่ชีวิตมันไม่เหมือนกันมันจะเหมือนกันได้ยังไงมันสะกดไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะนี่คือศักดิ์ศรีก่อนแล้วทำไม
ค่ะ อืม
LGBT ถึงต้องไปใช้กฎหมายคู่ชีวิตและทำไมผู้ชายผู้หญิงถึงต้องใช้กฎหมายสมรส
ค่ะ
ถูกไหม
แล้วถ้าเกิดมองกันกรณีของสวัสดิการที่จะได้จากรัฐรวมถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆที่พึงได้รับกฎหมายสองฉบับนี้มีผล ในเรื่องสองเรื่องนี้แตกต่างกันยังไงคะ
แน่นอนที่ชัดเจนก็คือไม่สามารถที่จะรับสิทธิสวัสดิการในฐานะคู่สมรสได้ในกฎหมายคู่ชีวิต
อ่า
อันนี้ไม่ได้
ค่ะ
ลดหย่อนภาษีแบบคู่สมรสในฐานะคู่ชีวิตทำไม่ได้
ค่ะ
นะคะและมีกฎหมายอีกหลายตัวนะคะหลายข้อถ้าคุณนัทถามพี่ตอนนี้พี่ก็ตอบได้ไม่ชัดเพราะว่ากฎหมายก็คลุมเครือ
ค่ะ
เพราะว่ามันก็จะมีบทบัญญัติที่พูดว่า ถ้า สิ่งใดเนี่ยไม่ได้บัญญัติไว้ในพรบคู่ชีวิตให้นำกฎหมายประมวลแพ่งพาณิชย์มาใช้โดยอนุโลม
อ่า
มันมาใช้ได้ค่ะ
ค่ะ
แต่ การใช้โดยอนุโลมมันต้องไม่ขัดกับหลักการ ทีนี้เวลาเกิดปัญหาฟ้องร้องปุ๊บ ทนายฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าคุณเอาอันนี้มาใช้ไม่ได้นะเพราะหลักการมันคือเพศเดียวกันมันต่างกับสมรสเพราะฉะนั้นไอเนี้ยคุณเอาบทบัญญัตินี้ไม่ใช่ไอ้ทางนี้ไม่ใช่เพราะว่าทางนี้เขาก็บอกมาว่ามันสามารถใช้ได้คือมันก็จะเกิดการแย้งกันกับทนายสองฝ่ายคือปัญหาพวกการตีความมันจะไปตกอยู่กับประชาชนเพราะท่านไม่เขียนให้ชัด
ใช่ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณนัทจะถามว่ามันมีข้อไหนนอกจากสวัสดิการราชการกับลดหย่อนภาษีแล้วเนี่ยมันมีอีกหลายประเด็นที่ยังคลุมเครือ
โอ้ในเมื่อ
ใช้นามสกุลร่วมกันได้ไหมก็ไม่ได้นะ
ในเมื่อความคลุมเครือยังคงมีอยู่หลายอย่างแบบนี้นะคะหลายคนก็อาจจะเกิดคำถามขึ้นมาว่าเข้าสู่ขั้นรับหลักการในวาระแรกผ่านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่มีโอกาสหรือไม่ว่าจะถูกปรับแก้สิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญในชั้นการพิจารณาของกรรมาธิการนอกเหนือจากนี้ถ้าเกิดกฎหมายฉบับนี้ออกมามีผลบังคับใช้จริงๆอะค่ะจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย เรื่อง ความเท่าเทียมกันทางเพศประเทศไทยเมื่อเทียบกับเทรนด์โลกจะเป็นอย่างไรเราสามารถที่จะแก้ไขความเหลื่อมล้ำทางเพศได้จริงหรือไม่และมากน้อยขนาดไหนพักกันสักครู่ก่อนนะคะหลังจากนั้นในช่วงหน้า The Key จะมาช่วยเรา Unlock ค่ะ ก่อนจะกลับไปพูดคุยกันกับ The Key ของเราต่อนะคะ ในช่วงนี้มีกิจกรรมเชิญชวนคุณผู้ชม ร่วมสนุกกับทางรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 7 เพื่อที่จะลุ้นรับหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ หนังสือที่มีชื่อว่าความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงผ้าอนามัยของกลุ่มสตรี ศึกษากรณีนักเรียนหญิงในจังหวัดเชียงใหม่ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ปิติเทพอยู่ยืนยงและคณะ เพียงตอบคำถามเข้ามาว่าร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมความเท่าเทียมกันทางเพศ ที่ผ่านความเห็นชอบวาระรับหลักการจากสภาผู้แทนราษฎร เมื่อช่วงกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา มีทั้งหมดกี่ฉบับคะ ระหว่างข้อ 1 4 ฉบับ หรือข้อ 2 5 ฉบับ ทราบคำตอบแล้วส่งมาตามช่องทางที่ปรากฏอยู่หน้าจอในเวลานี้ มาร่วมสนุกกับกิจกรรมไปด้วยกันค่ะ กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงสุดท้ายของรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 7 นะคะ เรายังคงนั่งอยู่กับ The Key ของเราที่จะมาช่วย unlock ในสิ่งที่ยังคงค้างคาใจกันอยู่ค่ะ ครูท่านธัญวัจน์ กมลวงศ์วัฒน์ สสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลค่ะ ครูทันค่ะเมื่อสักครู่นี้ยังคงทิ้งค้างกันไว้สำหรับสิ่งที่เราคาใจเราจำได้วันที่รับหลักการในวาระแรกโหสสพรรคก้าวไกลนี่คือหลั่งน้ำตากันเลย
มันคือเราต้องบอกว่าจริงๆวันนั้นแบบเป็นวันที่เรามีความหวังในท่ามกลางความสิ้นหวังเพราะว่าคณะรัฐมนตรีเนี่ยมีมติความซึ่งก็ออกเป็นข่าวมาเป็น ชัดเจนว่ารัฐบาลไม่เอาสมรสเท่าเทียม
นั่นหมายถึงว่าพอผ่านวาระแรกเอาจริงๆเกินความคาดหมายไหมคะ
คือเรารู้ว่าความท่านคิดว่าสสทุกคนน่ะ ท่านไม่รู้นะแต่ท่านคิดว่าคนเรามีหัวใจ เวลาที่เรามี หน้าที่ต้องปฏิบัติใช่ไหมครับคุณนัทเป็นพิธีกรคุณนัทก็ต้องทำหน้าที่พิธีกรแต่คุณนัทก็ ต้องมีหัวใจอ่ะใช่ไหมคะคือเรามีชีวิต เราก็ต้องมีชีวาด้วยและท่านคิดว่า ในความหวังเล็กๆในเช้าวันนั้นที่รู้ว่ามันต้องคว่ำแต่ท่านก็เชื่อว่า มันต้องผ่าน ท่านไม่สิ้นหวัง เพราะว่าท่านเชื่อว่าคนเรานั้นมีหัวใจค่ะ
ค่ะ แล้ว มีโอกาสไหมคะเอาจริงๆเราคิดอยู่ไหมอะว่าพอเข้าสู่ชั้นกรรมาธิการแล้วจะถูกปรับจะถูกแก้ในสิ่งที่เรามองว่าเป็นหัวใจสำคัญของกฎหมายฉบับนี้
คือจริงๆพอจริงๆคณะกรรมาธิการได้มีไม่ประชุมไปแล้วประมาณ4ครั้งนะคะ ซึ่งท่านประธานคุณอนุชาเนี่ยก็ยืนยันว่าเราจะต้อง นำกฎหมายทั้งสองฉบับกลับออกมาสู่สภาวาระ2และ3 เพราะว่าสภารับหลักการทั้งสมรสเท่าเทียมและทั้งคู่ชีวิต
ใช่
สภาก็ต้องทำกฎหมายทั้งสองฉบับออกมา คือจะไปแบบ มั่วซั่วถั่วตัดกันข้างในนี้ไม่ได้เพราะมันเป็นกระบวนการนิติบัญญัติ
ค่ะ
สภารับหลักการสองหลักการ
ค่ะ
คณะกรรมาธิการมีหน้าที่ต้องผลักกฎหมายออกมาสองกฎหมาย
ค่ะ
นั่นหมายถึงว่าก็จะออกมาเป็นสมรสเท่าเทียมหนึ่งฉบับแล้วก็เป็นคู่ชีวิตหนึ่งฉบับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยท่านจึงต้องพูดตรงนี้ว่าสภาสามารถรับ ได้ทั้งสองร่างนะไม่ต้องไปคิดว่าต้องรับเลือก ร่างใดร่างหนึ่งไม่มีความจำเป็นเพราะ อย่างต่างประเทศอย่างประเทศฝรั่งเศสประเทศอังกฤษ ก็มีทั้งคู่ชีวิตแล้วก็มีทั้งสมรสเท่าเทียมนะฮะ ก็คือสมรสเท่าเทียมเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ให้กับคนทุกเพศ
ค่ะ
ส่วน civil partnership อาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบอื่นๆใช่ไหมคะที่อาจจะเป็นเพื่อนกันจดเพื่ออยู่ร่วมกันหรืออาจจะเป็น
ค่ะ
คนที่ทดลองอยู่กันก่อนสมรสก็ได้มันก็มีหลายมันเป็นกฎหมายที่เป็น
ค่ะ
optional ให้สำหรับคนทุกเพศเช่นเดียวกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรับร่างใดร่างหนึ่งค่ะ
ถ้าเกิดว่าพรบสมรสเท่าเทียมออกมามีผลบังคับใช้ สิทธิ์ที่คู่สมรสจะได้รับ มีอะไรบ้างที่เป็นประเด็นสำคัญเลยหัวใจสำคัญเลย
แน่นอนค่ะก็เป็นไปตามกฎหมายประมวลแพ่งพาณิชย์นะฮะบับ5บับ6ไม่ว่าจะเป็นการสมรส การอภิบาลดูแลกันมีบทบาทหน้าที่ซึ่งกันและกันการจัดการทรัพย์สินมรดกนะคะในเรื่องของการรับ เด็กมาอุปการะในฐานะบุตรบุญธรรมไม่ว่าจะเป็นเหตุแห่งการฟ้องหย่าไม่ว่าจะเป็น ในส่วนต่างๆทั้งหมดของกฎหมายสมรสก็จะเกิดขึ้นกับคน กลุ่ม LGBT เหมือนกับชายหญิงทั่วไปค่ะ
ค่ะการรับมรดกรวมถึงอายุของคู่สมรส
อายุสมรสเนี่ยจริงๆของเราและของทันได้แก้ไปเป็นอายุ 18 เปลี่ยนจาก 17 เป็น 18 อันนี้ว่าด้วยตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กที่นานาชาติเนี่ย
ค่ะ
เด็ก กำหนดว่าเด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีลงมาเนี่ยถือว่าเป็นเด็กและเยาวชน และเด็กเยาวชนเนี่ยเวลาในการพิจารณาคดีต่างๆเนี่ยเราต้องคำนึงถึงประโยชน์ของเด็กสูงสุดนี่คือสิทธิเด็กที่เด็กต้องได้รับ นี่เป็นนานาชาติเป็นสากลใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเรายังกำหนดอายุ 17 ปีปุ๊บพอเด็กสมรสไป ถ้าเกิดมันเกิดปัญหาปุ๊บเกิดมีการหลอกแต่งงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ฝ่ายหนึ่งก็จะบอกว่าคุณบรรลุนิติภาวะแล้วในฐานะคู่สมรสเพราะฉะนั้นคุณจะมาบอกว่าผมหลอกไม่ได้อีกฝ่ายนึงบอกไม่ นี่เขายังอยู่อายุยังไม่ถึง18นะเขายังอยู่ด้วยอายุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กมันก็จะเกิดการขัดแย้งกันอีกไง
ใช่
เพราะฉะนั้นเราก็กำหนดใหม่เลยเป็น18ค่ะ
ค่ะแล้วเรื่องของการรับมรดก
การรับมรดกก็เป็นไป ตามปกติเหมือนกับชายหญิงทั่วไปค่ะ
ค่ะ
ก็คือหมายถึงว่าบุตรก็ได้รับเพราะถ้าเกิดคุณรับ บุตรบุญธรรมมาบุตรคนนั้นก็เป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายเพราะฉะนั้นก็คือถ้าคุณไม่ได้ทำพินัยกรรมใดๆเป็นพิเศษหรือกำหนดแบบใด
ค่ะ
กฎหมายก็จะ ทรัพย์สินต่างๆก็จะต้องให้กับบุตรค่ะ
ค่ะครูทันคะแล้วถ้าเกิดกฎหมายมีผลบังคับใช้ภาพความเท่าเทียมกันทางเพศในประเทศไทยเมื่อเทียบกันกับเทรนด์โลกจะเป็นยังไงคะ
ครูคิดว่าอย่างแรกก่อนเรากลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศนะคะก็จะได้รับสิทธิ์ที่ถูกพรากไปคืนมานั่นคือเป็น ครูคิดว่ามันเป็นสิ่งแรกที่พวกเขาจะ ยืนต่อหน้ากฎหมายอย่างเสมอภาค
อ่า
ประเด็นที่สองประชาคมโลกตอนนี้ทุกวันนี้เขาก็พร้อมจะจุดพลุกับเราอยู่นะ เพราะฉะนั้นท่านคิดว่า เราจะถูกมองเป็นประเทศที่ มีความคิดยอมรับความหลากหลายเป็นประเทศที่พัฒนา
ค่ะ
แล้วนะคะกับในเรื่องสิทธิมนุษยชน
ค่ะ
เรื่อง LGBTQ+ เป็นเรื่องที่ตอนนี้ทั่วโลกพูดถึงนะคะว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้มีสิทธิ์เท่ากับชายหญิงทั่วไปแน่นอนค่ะเราจะเป็นที่ยอมรับของประชาคมโลกนะ
ค่ะ
ส่วนที่3ก็คือว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นนะฮะนั่นอย่างประเทศอเมริกาเนี่ยหลังจากมีกฎหมายสมรสเท่าเทียมมีเงินสะพัดมากขึ้นถึง 30,000 ล้านดอลลาร์นะฮะ
เกี่ยวยังไงคะครูทัน
คนจะลงทุนในสิ่งที่เป็นครอบครัวจะซื้อบ้านซื้อรถ จะเป็นที่มาของการท่องเที่ยว
อ๋อ
จะมีการลงทุนต่างๆมากมาย Pre-wedding ที่ผู้ชายผู้หญิง เพศทั่วไปทำก็มีลูกค้ามากขึ้น
ค่ะ
สิ่งคือจะมีเพราะว่ากลุ่ม LGBTQ+ เนี่ย ภาระและบทบาทในชีวิตของเขาเขาจะต่างจากผู้หญิงผู้ชายทั่วไปใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
คือผู้หญิงผู้ชายเนี่ยมีเงินปุ๊บก็จะต้องนึกถึงลูกก่อนเพราะว่าต้องดูแลลูกแต่กลุ่ม
อ่า
LGBT เขาจะมีวิธี การใช้เงินอีกแบบหนึ่งซึ่งมันเป็นผลดีส่งผลบวกต่อเศรษฐกิจค่ะ
โอ้ไม่น่าล่ะคือตอนหลังอะตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาคือเราจะเห็นพวกภาคธุรกิจจะเปลี่ยนโลโก้สัญลักษณ์ของตนเองให้เป็นสีรุ้งด้วยนะ
ถูกต้องค่ะนั่นแหละค่ะคือเราต้องยอมรับว่า เวลาที่เราคือเกิดความเท่าเทียมทางเพศสิ่งที่ตามมาคือเศรษฐกิจที่ดีค่ะ
ค่ะเราจะช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางเพศได้จริงหรือเปล่าคะ
ต้องลดสิคะก็นี่ไงพอเศรษฐกิจดีสิทธิมนุษยชน นานาชาติยอมรับแน่นอนค่ะมันจะเป็นที่มาของ LGBT economy อีกอะไรอีกหลายอย่างที่มันจะเติบโตความเท่าเทียมทางเพศนี่แหละค่ะนี่คือความเท่าเทียมทางเพศเลยที่กฎหมายไม่ได้รองรับในเรื่องของเพศวิถีมองแต่เพียงแค่รักต่างเพศเท่านั้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือความเท่าเทียมเป็นเสรีภาพที่จะให้บุคคลผู้มีความหลากหลายทางเพศได้ตัดสินใจว่าเขาอยากจะใช้ชีวิตสร้างครอบครัวกับคนที่เขารักค่ะ
ค่ะ ค่ะชัดเจนสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครูทันค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้นะคะเราต้องติดตามกันต่อไปในเรื่องนี้ว่ารอลุ้นไปด้วยกันนี่แหละค่ะกฎหมายฉบับนี้ความเสมอภาคที่ทุกคนควรได้รับจะมีบทสรุปออกมาเป็นอย่างไรติดตามรายการ The Key ไขการเมืองเรื่องใกล้ตัวปีที่ 7 ของเราได้เป็นประจำนะคะตามวันและเวลาที่ปรากฏอยู่หน้าจอในเวลานี้เราพยายามจะทำให้ทุกเรื่องเป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายๆเพราะอยู่ใกล้ตัวของคุณผู้ชมค่ะสำหรับช่วงนี้คุณธัญวัจน์ กมลวงศ์วัฒน์ดิฉันณัชชาวีวานิสุรางและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ